เป็นไรอะ ต้นใหญ่มากเลย
เดี๋ยวดู
สิบ โหได้อยู่ เจ็ดแปดคนโอบ ต้นใหญ่มาก
ฝีมือดีเนาะ
อันนี้
มึงก็เดี๋ยวให้ถ่ายก็ได้ปิดก่อนเลย เดี๋ยวล่วงโทรศัพท์ล่วง
โอ้ได้ได้ได้โอ้ อันนี้ทางไปงานแต่งบ้านเพื่อนที่เป็นกะเหรี่ยงนะครับ
ที่เป็นกะหรี่
<laughs> กูกูต้องลงก่อนไหม
นี่ต้องลง
ได้นะได้นะ
ถ้าไม่ไหวค่อยโดด โอ้
เอ้า ไม่ใช่ล้อมันแตกแล้วบ่เออ
ทำไม
ล้อรถมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเหมือนยังอ่อนใช่ไหม
เออ โอ้เหนื่อย
ยางมันอ่อนแล้วมั้งกูว่า เดี๋ยวดูก่อน
มีอะไร
ยกแขนโอ้สบาย
สบาย
มีดกูยังอยู่ป่ะ
มีดอยู่อยู่ โอ้ถือแป๊บเดียวเองเมื่อยละ
ระวังระวังไปโดนไอ้นั่นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว พักเครื่องว่ะสงสารว่ะ โทรศัพท์ล่วงไม่ล่วง
พร้อมยังครับพร้อมยังครับมีดยังอยู่
อันนี้ไว้นี่ ไว้ตรงกลางเอาโทรศัพท์ไว้ตรงกลาง
หนทางยาวไกล ฮะ
เออโทรศัพท์ไว้ตรงกลางตรงนี้เออเดี๋ยวไม่พ่อมัน
โอ้ นี่ครับสมบัติเพื่อนครับ เดี๋ยวเวลาไปลุยต่อแล้วครับ
มึงถ่ายแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลย ระหว่างถ่ายแฮนด์มอเตอร์ไซค์ไปไงเออ เดี๋ยวไปลัดมาเดี๋ยวไอ้นี่ ขับยาก
โอ้ตีขา เดี๋ยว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 มันมีของหน่อย
อืม ตรงนี้ทางมันไม่ดีไง ถ้าทางดีๆก็ได้อยู่
ก็ทางอย่างนี้แหละ
ระวังระวัง
โอ้ย
ระวังทิ่มตานะไม้อ่ะ มัวแต่ถ่าย ไปดูตาวะตายปกติดิ ก็มันก็ไม่เห็นลกเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปข้างหลัง
วันนั้นอาสามานี่
แกโอ้โห โอ้ครับถ้าถ้าล่วงล่วงล่วงหรือว่าล้มลงไปเพื่อนบอกว่าไม่ต้องร้องโอ้ยนะฮะ เพราะว่า จองวัดได้เลยครับ ใครจะมาหากูเจอไว้เนี่ยกลางป่าลึกขนาดเนี้ย โอ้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  มันลื่นนะลื่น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  ว้าย โอเคโอเคถนนลื่นมากเลย
ไม่ใช่มันตกล่องไง
ตกล่องนะ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวถอยหลังหน่อยนึงดีนะกูฉมังหน่อยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปโอเคปรับเข้าที่ก่อนอ๋อได้ได้
มึงบอกแล้วมึงอย่าไปถ่ายเยอะเดี๋ยวค่อยถ่ายดิ
นี่แหละ
มันเอ็นไปเอ็นมานี่มัน มันไอ้นี่อันตรายนะมึง อย่ามันลื่นใบไม้ด้วยนะ ใบไม้มันลื่นยางมันแข็งป่ะน่ะ
โอเคครับ มันจะมีรถสวนมาไหม
ไม่มี
จะมีได้ไงก็นี่มันบนภูเขาอะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้มันรอดอย่างนี้เลยเหรอ
มึงกูว่ามึงต้องลงตัวนี้สักหน่อยแล้ววะ
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงคุณตรง
มึงลงไปอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวรถติดลม
อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวใครใคร
มึงสองเออมึงมึงอยู่ตรงนู้นถ่ายมา ถ่ายวิธีการดับ
ว้า คุณนึกว่างู อ๋อเดี๋ยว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 โอเค มาเลยมาเลยมาเลย ทางนี้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ว้าวว้าว
เดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้เอา ดูฮะ ทางไปงานแต่งเพื่อนกะเหรี่ยง โคตรเลย เดี๋ยวช้าช้าช้า
โอ้ยโอ้ยเฮีย
เอาละ
ไอ้เฮียแม่งโหดไอ้เฮียหนามทิ่มไอ้สาดกูไอ้เฮียไปเฮียอะไรวะ
เดี๋ยว
ไอ้เฮียเอ้ยทร
อันนี้อันนี้เที่ยงแล้วนะเว้ย
เออ
จะถึงกี่โมงไกลไหม
ยังไม่ถึงหมู่บ้านนั่นเลยใกล้แล้วแต่มันไม่ทรหดขนาดนี้แล้ว
โอ้
แต่มันลัดนะเส้นนี้ลัดกว่าลัดเยอะเลย
น่าจะมีกัญชาไหมเนี่ยมีฝิ่นไหม อะไรไม่รู้เข้าปาก
เฮียลกจริงๆกว่า ก็ได้อยู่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 
โอ้ โอ้
มึง
อ่ะขยับไปข้างหน้าเอาได้ได้ได้เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยมึงอย่าไป ตะโลงเสียงอย่าไปทำ เฮ้ย
เอาละครับลุยลุยครับต่อไปก็ขึ้นเนินนะฮะโอ้ยปิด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 เอายัดเป็ดแม่งถามทางเอาล้อมอ้อมไปเหรอ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ทางไปทางไหนวะเนี่ย โอ้
ไอ้เหี้ยบอลราคาไปเกล
จะมีช้างมาไหม ดูฮะ
โอ้ย
ลุยลุยยาวๆโอ้ยเอา โอ้เออ อืมเร่งเร่งเร่ง เดี๋ยวขยับไปข้างหน้าหน่อย โอ้นั่น บิดบัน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 แม่งไงเฮ้ยยกล้อนะมึง
แรงหมดแรงหมด ไม่ต้องร้อง
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สองฮะโอ้โหสับอยู่เนี่ยครับ
มันไม่
สับถอยทียากฮะ
มันสับเกียร์สองได้ไงแล้ว
โอ้บัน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 เกียร์สองได้ไหม
ไม่ได้เกียร์หนึ่งจะ
ไม่ได้เกียร์หนึ่งเหรอให้ลง
เกียร์หนึ่งจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ลงก็เกียร์หนึ่ง
โอ้ยชันจัดเกียร์
โอ้
สเตอร์สเตอร์สี่สอง
สเตอร์
บอกเข้าไป
สเตอร์สี่สองนะฮะ
ยังเอาไม่อยู่
ยังเอาไม่อยู่ครับ
ความชันชันจัด
ความชันชันจัดนะครับต้องซอยที่ทีฮะชนเขาโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮียโลกด้วยเลยโอ้โหปรมาจารย์ผังเลยกู
โอ้ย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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้วิวสวยนะครับดอย
ตอนนี้เราเริ่มเข้าเขตพะวอแล้ว
เขาบอกแล้วเหรอ
เออ เข้าเขตตำบลพะวอ
มือไม่นิ่งเลย ถูกทางไหม
โอ้
ไม่ถูก
โอ้
กูจับ จี พี เอส ไม่ได้นะหลงอยู่กลางป่าเนี่ย
ถูกอยู่
เฮ้ยเขาทำนาด้วยเหรอ
เออเป็นคนแปลมาก่อนครับ
อ๋อปูแป้เหรอ เอาละครับสับเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งครับขึ้นขึ้นเกียร์หนึ่งไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวปิดปิดหน่อยดิหำปิดปิดปิดเกียร์หนึ่งครับบิ้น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 โอ้สุดท้ายกูได้จะได้ขึ้นเดินนะฮะอ่าไม่ได้ฮะขึ้นนะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้โหขึ้นรอดครับเกียร์อะไรเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งเนี่ย
เกียร์สองไม่ไหวหรอกสเตอร์สี่สองเอาไม่อยู่
เอาละ
ชันไม่ชันนะ
ชันชันชันไม่ชันนะฮะชันไม่ชัน
ชันไม่ชันลองคิดดู คนขับก็คือ professional
ครับก็ขี่โม้ไปหน่อยนะฮะอ๋อบัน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 ครับโอ้โห เอ้าสับเกียร์สองเฉยเลยไหนบอกว่าไม่ได้เมื่อกี้
อันนี้อันนี้ลาบแล้วไง
อ๋อทางลาดดีแล้ว
อันนี้เริ่มลาบแล้ว
โอ้โหนี่เขาบอกว่าทางดีนะครับ
ลามม้าปืนข้าง
โอ
สื่อสารขนส่งสมมุติ
้ ปิดปิดปิดหน่อยปิดปิดหน่อย
เอาไอ้เหี้ย
ระวังรถสวนมาอ้าวสัตว์หลอดอีก
ก้ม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 
อ้าวผ่านไปได้ฮะ เบิ้ลไปเลยครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ด้วยฝีมืออันชำนาญการ
ทางโค้งฮะ อันนี้ไงไหนเกียร์สองเกียร์สองฮะเกียร์สองครับอีกหน่อยก็ต่อกันสามโอ้โหอย่าหลุดโค้งนะครับพี่น้องอ้าวโค้งโค้งเก้าสิบองศาครับอ้าวบั้นบั้นบั้นสับเกียร์หนึ่งครับสับเกียร์หนึ่งโอ้
เกียร์สามไม่ได้ ตอนนี้เราก็ เรามาถึงไอ้นี่แล้ว
เบิ้ลครับโอ้โห ผ่าน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหาว่าบ้า
โอ้ยโคตรมันจัดเลยฮะ
เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า
เฮ้ย ก็เรื่องของเขา เอามันอย่างเดียวอะ เนี่ยนะครับทางไปงานแต่งเพื่อนที่เป็นก็เรียกอะผมเข้าใจอยู่ทำไมมันอดทนมันขยันครับ
เฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วยทำไมปีเยอะจังสาย
กล้วยกล้วยฮะ
กล้วยป่าปีเยอะชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไร
ทำไมเครือเดียวไม่มีหลายหัวปีวะ
จอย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 โอ้โห
เครือเดียวมีหลายปีบอกดิ
คือเดียวมีหลายปีครับปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ด
ยุคอาเพศหรือเปล่าวะ
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองสี่หกเจ็ด เฮ้ยถือว่ามงคลถือว่าเป็นเลขมงคล
เลขมงคลนะเลขเจ็ด
เออ
งั้นเอากลับไปบ้านมึงเลย
ไอ้เหี้ยกูขี้เกียจแบก
ครับดูนะครับมือ professional ผมนะครับ
ยกล้อยก
จืบ
ยกล้อยกล้อยก
ฮะยกล้อยกล้อยกล้อฮะยกล้อกลางดอยฮะอ่านั่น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 
เดี๋ยวมอไซค์พังหมดไอ้เหี้ย
พอละ ยังไม่ถึงงานเลย
หมดเดี๋ยวหมด
แต่แต่ถือว่าเป็นคำแปลกใหม่นะครับ กล้วยอันหนึ่งมีหวี
เกิดมาเพิ่งเห็นเกิดมาเพิ่งเห็น
เฮ้ย
เกิดมาเพิ่งเห็นบอกที่
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับปกติอันโน้นอันโน้นอันโน้นนะฮะมีแค่ปีเดียวนะฮะ
เครือเดียวมี อันนี้มีหลายปีมีเจ็ดปี
หัวหัวปีหัวปีสังเกตไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยซูมให้ดูละ
อย่าอยู่ต่อเลยได้ไหม
เดียว ฝั่งนู้นก็หัวปีเดียวฮะ อันนี้ก็ เดี๋ยวหนทางอีกยาวไกลครับ
ขอเวลาอีกไม่นาน
โอ้
แต่มันก็นานแล้ว
ไปต่อฮะ สับ สับเกียร์ไหนครับเกียร์ไหนเกียร์สองฮะเกียร์สอง
อัน ไม่ใช่รุ่นนี้เกียร์ออโต้
อ๋อเกียร์ออโต้
รุ่นนี้เกียร์ออโต้
ออโต้ by ออตีนนะครับ นะครับล้มไปนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึง
ก็ไม่ต้องร้องไห้นะฮะจองวัดได้เลยฮะ
ดงดงนี่แล้วดงพญาเย็น
เอาตรงพญาเย็นแล้ว
ต่อไปเราก็จะไป จะมุ่งหน้าไปสู่ทางทิศ ที่ตะวันตก
ครับ
เพื่อที่จะเดินทาง ตามไอเนี่ย ตามพระอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรวะสมัยก่อนอ่ะ
ตามนั้น ตาม ตามดวงตะวันนะฮะ
ต่อไปก็เราก็จะไปเจอปล่องน้ำร้อนนะฮะ
อ๋อ
เรา
เอามึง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 คัดลอกมาเพชรเอามามาทั้งรุ่นเลยนี่หว่า
ไม่ได้คันบ้าเปล่าไม่ใช่
โอ้หลบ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 
อันนี้ของจริงฮะไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนนะฮะเจ็บจริงล้มจริงถ้าล้มก็เจ็บ
ฮะลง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 แรงอ้ายปีมีสองปีฮะโอ้โหกล้วยมีสองปีโอ้เร็ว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 โอ้โห
โอ้ย
โอ้ลอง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 มาโอ้ใจเย็นใจเย็นจะเออจะเออใจเย็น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 สับขาล็อกสับเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองสับเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองเหยียบเบรกนะครับอย่าเพิ่งเบิ้ลนะครับติดเครื่องไว้นะฮะข้างหน้ามีทานน้ำนะครับเอาระบาดเลย
เราก็มาเจอ
เออทานน้ำ
น้ำอีกห้วยหนึ่งละเมื่อกี้เจอไปห้วยหนึ่งอันนั้นห้วย
อ่า ห้วยหนึ่งครับโอ้
ห้วยนี้นี่สบายหน่อย
อ๋อโอ้โห
น้ำนี่กินได้นะเนี่ย
กินได้เหรอ
เวลากินแล้วจะสดชื่น
เนี่ยครับกล้วยมีแค่ปีเดียวฮะ
เวลากินแล้วจะสดชื่น
โอ้โหโอ้โหโอ้
ไอ้เหี้ย
โหโอ้โหอันนี้ขึ้นขึ้นเนินขึ้นเนินนะปัดปัดปัดสับเกียร์ไหนสับเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองสับเกียร์หนึ่งสองโอ้โหรอดไปนะฮะโอ้โหจะขึ้นยอดดอยแล้วครับขยับไปข้างหน้าแล้วครับปัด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 โอ้โห
กบกบ
สุดท้ายเราก็มาถึงเส้นชัยนะครับ เส้นชัยผมไม่ใช่อะไรนะฮะเบ็ดหมดอะครับโอ้โห
มันจะถ่ายโอ้โหเกือบลง
โอ้โหเดี๋ยวก็อย่าไปข้างหลังอย่าไปข้างหลังโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับ
เกือบตกข้างทางอ่ะ
โอ้ย ดูไว้นะครับนี่คือเขาเรียกรายการมูเซอร์เลสซิ่งนะฮะ
อันนี้เราดีแล้ว
เออทางดีอยู่
จะ จะเข้าหมู่บ้าน
จะเข้าหมู่บ้าน
อีกหมู่บ้านหนึ่งอะ
บ้านอะไรปูแป้เหรอ
ไม่ใช่ ห้าง
หัวไม่ห้างเหรอ
ห้วยไม้ห้างเหรอบอกห้วยปูแปเนี่ยห้วยไม่พูดออกมา
โอ้ยไม่ห้างนะครับไม่ห้างนะครับ
ไม้ห้างห้วยไม้ห้าง
อ๋อไม่ห้างครับนึกว่าไม่ห้างนะครับทำไมห้างเนี่ยสาว ก็แปลว่าเมียเมียอะไรนะ
ผัวเมียไอ้ผู้หญิงไม่มีผัว
เอ้ยเมียถูกผัวทิ้งเขา
เออดูผัวนี่เออ
เออเออแม่ไม้เออเฮ้ย
ไม่ห้าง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 
ต่อแล้วครับโอ้
เราก็ได้มาเจอกระท่อมกระท่อมกระท่อมกลางป่า
ย เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้สบาระคำ
เอาสมบรา
ไอ้ขยับมาขยับ
เอ อขึ้นแล้วครับขึ้นต่อแล้วครับสับเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองสับเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองสับเกียร์หนึ่งนะครับถอนออกมาเกียร์ออโต้บาจีนนะครับโอ้โหบินแล้วครับบินแล้วครับโอ้ยปัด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 เกียร์หนึ่งครับโอ้ยดังก็ลูกหลังเลยโอ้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 ยหิวน้ำชิบหายเลยโอ้ยเกียร์ตีนตีนะครับตีนครับตีนครับตีนด้วยตีนด้วยนะครับตีนสับโอ้ยโอ้ตีนตีนตีนดูตีนเนี่ยครับสับแล้วสับอีกครับโอ้โห
กูเป็นกระดิ่งแมว โอ้ เฮีย ใช้โฟ ใช้โฟใช้ เปิดโฟเปิดโฟเปิดโฟใช้ตีนช่วย โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย อันนี้เปิดโฟไง
โอ้ย four wheel นะครับ four wheel วินทางซ้ายวินทางขวานะฮะโอ้ยตอนนี้ก็กำลังขึ้นได้ปกติดีนะครับเอาสับเกียร์หนึ่งสับเกียร์สองปัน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้วิววิวยังสวยเลยนะฮะโอ้โหตกลงไปนะครับไม่ต้องลองให้ฮะจองเมนได้เลยนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองโอ้โห
อันนี้ใกล้ถึงหมู่บ้านนั่นแล้ว
ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว
ห้วยไม้ห้าง เป็นจุดๆเลย
โอ้โหมีช้างด้วยครับเจอแล้วช้าง
เฮ้ย
โอ้โห
อย่าไปพูดเล่น มันไม่ดี
กูพูดเอาฮะ กูไม่ได้พูดจริงจัง
ในป่าที่
โอ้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 
แจ็คพอต
โอ้ ขึ้นนะครับทางดีทางสะดวกฮะ สิบห้าแล้วจะเออ
ฮะ
สิบห้านาทีแล้ว เป็ดเป็ดเดินไว้หน่อย ขอให้ถึงหมู่บ้านก่อนนะฮะ โอ้
เดี๋ยวทำเครื่องหมายก่อน
อ้าวเชี่ย ทำไม มึงจะหลงอ่ะ
ทำเครื่องหมาย
มึงจะหลงอ่ะ
ในไทยก็
เออนะฮะ
เราเป็นพรานนะฮะเราก็ต้องเราก็ต้องทำเครื่องหมายไว้เพื่อการหลงนะฮะตอนนี้เราก็ได้มาเข้าสู่หมู่บ้าน
ทำเครื่องไม้ ใช่ครับ
หมู่บ้านไอ้เหี้ยเอาเอาเอา เครื่องหมายของใครของมันนะ
โอ้มึงทำแต่ของมึงไปเถอะ
อันนี้เราทำเครื่องหมายเราไม่ได้ประทุษร้ายป่าหรือว่าทำลายป่านะ
นะฮะ
เราทำเครื่องหมายว่า
เป็นวิธีว่าเราต้องไปทางนี้นะครับ
เราว่าเราต้องกลับทางนี้
เพราะว่ามันมีสองทางนะครับ
ไปพอละแค่นี้พอละ
เออ หลงทางยังหาเจอ
แต่หลงรักเธอ ไอ้ขึ้นรถเลยเหรอโอ้โหเวลา
เออ
หลงทางเสียเวลาแต่ถ้าหลงเธอแล้วจะเสียอะไร
ลงต่อนะฮะ
บีบแต่เป็นจังหวะสามชา
บีบแต่ต่อนะครับเออให้อันนี้อันนี้เขาเป็นสัญญาณให้กับคนที่จะสวนมานะครับเพราะว่า ตอนนี้เราเข้าเขตสวนแล้วครับก็จะมีชาวสวนมาเยอะนะฮะ อ่ะจ๊ะอาราบาเลยวะไว้กล้องมัน
มึงพูดภาษาเขมรเหรอ
เออ
แปลว่าอะไรวะ
เออเดี๋ยวแปลให้ฟัง
เออ
เราลงต่อนะครับโอ้โหมูเซอร์ racing นะฮะโอ้โหสับเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ ชิบหายแล้วสับเกียร์ว่างลงเขาโอ้สุดยอดแม่เจ้าจริงๆนะฮะ
จะไม่ใช่เกียร์ว่า อันนี้เกียร์สี่
เอาเกียร์สี่เหรอ
เดี๋ยวกูจ่ายนี่
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องหรอกกูแค่นี้กูเสียวแล้วโอ้ดับเครื่องลงเขาอีกนะฮะโอ้โห
ดับเครื่องลงเขาถ้าถ้า
เท่ากับประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดประหยัดน้ำมันช่วยชาตินะครับ
แต่ถ้าใครอยากจะเล่าเรียนแบบ ดับเครื่องรถยนต์ลงเขาได้
อ่า
เอาตามเลียนแบบได้
แล้วก็
แต่ว่าจะเบรกอยู่หรือไม่อยู่ก็แล้วแต่ท่าน แต่นี่มอเตอร์ไซค์
เขาเขา เขาเขาสอนว่าไงนะครับเวลาลงเขาเราต้องเอารถไม่มีเบรกใช่ไหมเอาลงเขาดับเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ว่างนะครับ อ๋อทำไม
อันนี้ดับเครื่องลง
อ๋อดับเครื่องลง
ไม่ใช่ดับเครื่องชนนะ
ครับโอ้โห นี่เป็นกิจกรรมเลสซิ่งของในป่านะครับโอ้โห
มีแต่ป่านะไม่มีอะไรไอ้นี่เลยไม่มีอะไรที่เป็นไฮไลท์
มีแต่ป่าฮะ เออทางทางทางเรียบดีแล้วเนาะตอนนี้เอาไม่ทำสัญลักษณ์ไว้อะ ไปไหน
ทำสัญลักษณ์ไหม
ไปไหน มึงมึงมาถูกทางไหม
โอ้ไม่ต้องทำแล้วตอนนี้จำได้อยู่มาถูกถูกแล้ว
มึงมาถูกทางไหม
ถูกแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เอาละครับ เอาชิบหายแล้ว
จำได้อยู่จำได้อยู่จำได้
อันนี้อุทยานอะไรนะพะวอนี่
เออเขตตำบลพะวอ
ตำบลพะวอครับ โอ้โห ตำบลพะวอเท่ากับจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับโอ้
ลงด้วยความเร็วสูง
ยโอ้ยลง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 ด้วยความเร็วสูงนะครับสูงเท่าไหร่ไม่รู้ครับแค่ไม้แม่งไม่หมุนเลย
สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ
<laughs> มึงก็พากูโม้ดีเหลือเกินนะ โอ้โหทางดีแล้วครับตอนนี้สบายหน่อยฮะ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหำใจเย็นหำหำหน่อยหำหน่อย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไปเฝ้าใคร
อย่าพึ่งรีบ
อ๋อภาษมึงพูดภาษา
สายสาร
อ๋อไอ้เฮียด้วย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหำ
ด้วยจะให้กูไปเฝ้าไข้ใครบ้าเอ้ยกู
โอ้ ลงเขาลง เขา
speak speak ภาษากลางได้เปล่า
สากลาง
เออ
ได้
เฮียไดแค่
สากลางก็ได้อยู่อู้กับเมืองก็ได้
โอ้เฮ้ยไอ้เฮียไอ้เฮียเบรก
เออโอ้เดี๋ยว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 โอ้ไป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 โอ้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 เบรกหายเบรกหายเบรกหายเอ้าชิบหายเอาเอาเดี๋ยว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 
เบรกหาย เบรกหายครับพี่น้องโอ้ เฮ้ยกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อทางดีแล้วนะฮะอือหือ เมื่อกี้ลุยกำลังมันเลยนะครับ เสียดายนะฮะ
อันนี้
ยังมันไม่เจอทางเอออ่า
อันนี้มอไซค์รุ่นพิเศษสั่งทำมาจาก อะไรดีอะไรซิตี้บอกเข้าไป
คอมเมเดียซิตี้ สงสัยจะได้เปิดช่องใหม่นะครับมูเซอร์เลสซิ่งนะฮะ
เออเออเออบอลน่าชิบหายอ่ะ
อ๋อนี่ต้นกาแฟนะฮะต้นกาแฟ
อะไร
ดูไว้นะฮะดูไม่ทันก็ก็ก็ไม่ต้องดูนะฮะ
นี่กาแฟอาราบิก้าบอกเข้าไป
ต้นกาแฟอ๋อกาแฟอาราบิก้านะฮะ
อาร์เดสเตชัน
อ่าอ่าอ่า ใช่นะ
บัว
เอาละนี่ครับกาแฟอาราบิก้านะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อโรบัสต้าเหรอเอาละ มาเราก็เข้าหมู่บ้านแล้วนะฮะ เราเราต้องห้ามหักหักหักพุ่งไม่ชักนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเขาจะจับเราได้ว่าเป็นคนต่างถิ่นนะฮะ นี่นะครับ ว้าวอันนี้หมูป่านะฮะ โอ้โห ทางทางถูกไหม
ทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ
เออไปก่อน
พื้นที่มันเต็มแล้ว ไม่ได้แล้ว